โรงเรียนวัดลาดปลาดุก เป็นโรงเรียนสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง ก่อตั้งขึ้นเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยพระครูอธิการทูป จันทโชโต เจ้าอาวาสวัดลาดปลาดุกในขณะนั้น เป็นผู้สร้าง ต่อมาพระพิมลศรีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดลาดปลาดุก ในปัจจุบันได้รับบริจาคที่ดินจำนวน ห้า ไร่ จากคุณสำรวย พวงรัตนพรินทร์ เพื่อสร้างอาคารเรียน และได้ย้ายจากที่เดิมมา และเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีประจำอำเภอรุ่นที่สาม ในปัจจุบัน โรงเรียนวัดลาดปลาดุก อยู่ณเลขที่ เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า หมู่ หก ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน และนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด คน มีอาคารเรียนสามหลัง ผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นางงามทิพย์เฟื่องภักดี รองผู้อำนวยการโรงเรียน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียน นายทองอุ่นพดุงล้อม รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางนายนานุ่นงาม ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ นางอวยพรบุญพร ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานงบประมาณ นางวัฒนาสุขโต ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารบุคคล และนายชนันเย็นใจ ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป
จากการบริหารงานทั้งสี่กลุ่มงาน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ มีการดำเนินงานตามงานและโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของโรงเรียนวัดลาดปลาดุก อาทิเช่น โครงการกิจกรรมวันสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนตระหนักถึงความสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ได้แก่ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมวันวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันเด็ก และกิจกรรมวันสำคัญสากล เช่น กิจกรรมวันอาเซียน กิจกรรมวันคริสต์มาส โครงการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม ช่วยให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ให้สะอาดสวยงาม และเห็นความสำคัญของสิ่งต่างๆรอบตัว เช่น กิจกรรมการปลูกป่าชายเลน กิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากร Water Ranger กับประปานครหลวง โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน การส่งเสริมกิจกรรมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยจัดตั้งสภานักเรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักการปฏิบัติตน อยู่ร่วมกันภายใต้ระบอบประชาธิปไตย ตลอดจนส่งเสริมการจัดกิจกรรมที่ริเริ่มโดยนักเรียนเพื่อนักเรียน เช่น กิจกรรมห้องเรียนสะอาดปักธงสีเขียว กิจกรรมประกวดเข้าแถวหน้าเสาธง โครงการโรงเรียนสีขาว เป็นโครงการที่รณรงค์และป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ทั้งนี้โรงเรียนวัดลาดปลาดุกของเราได้รับรางวัลในระดับประเทศ โครงการกีฬาต้านยาเสพติด เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผู้เรียนมีโอกาสในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โครงการบัณฑิตน้อย เป็นโครงการส่งเสริมให้นักเรียนระดับปฐมวัย ได้เกิดความภาคภูมิใจในการศึกษา เมื่อนักเรียนสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปฐมวัย โครงการพัฒนาปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน เพื่อให้เกิดความสวยงามและน่าเรียนรู้ อาทิเช่น การปรับปรุงสวนหย่อม การทาสีภายในและภายนอกอาคารเรียน มีห้องปฏิบัติการที่พร้อม ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้แก่ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องคณิตศาสตร์ ห้องพระพุทธศาสนา ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องคหกรรม โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นการปลูกฝังนิสัยอันดีงามให้ผู้เรียน ซึ่งทำให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย มีความอดทน และรู้จักช่วยเหลือสังคม เช่น กิจกรรมเข้าค่ายพักแรม กิจกรรมทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม การบำเพ็ญประโยชน์ที่เรียกว่าจิตสาธารณะ กิจกรรมทัศนศึกษาเพื่อให้เรียนรู้ในสถานที่จริง และได้รับประสบการณ์ตรงจากการเรียนรู้นอกห้องเรียน โครงการลูกเสือจราจร ลูกเสืออาสากกต เพื่อพัฒนาประชาธิปไตย และลูกเสือต่อต้านยาเสพติด เป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมผ่านกระบวนการของลูกเสือ มีความเสียสละ มีจิตสาธารณะ โครงการอนามัยโรงเรียน และรณรงค์ป้องกันโรคติดต่อ ผู้เรียนมีกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างพฤติกรรมการป้องกันโรคติดต่ออันตราย ฉีดวัคซีนป้องกันโรค และการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การวิถีพุทธ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นคนดี นำผู้เรียนเข้าร่วมพิธีทางศาสนา แสดงตนเป็นพุทธมามกะ กิจกรรมทำบุญตักบาตร เวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การถวายเทียนจำนำพรรษา
โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและพัฒนาห้องสมุด เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ จากการศึกษาหาความรู้เพิ่มจากหนังสือ และสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย โครงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนรู้จักการนำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น โดยผ่านกิจกรรมการอบรมครู ผู้เรียนให้มีความรู้เพิ่มขึ้น ตลอดจนมีการจัดกิจกรรมซ่อมเสริมและการใช้สื่อสารการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศ โครงการประชุมผู้ปกครองนักเรียนและปฐมนิเทศนักเรียน เป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมความเข้าใจระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูล ความคิดเห็น และร่วมกันแก้ไขปัญหาของนักเรียนร่วมกัน โครงการพัฒนาการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ไอ ที เป็นอีกโครงการที่ช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครู หรือครูที่สอนไม่ตรงวิชาเอก เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการศึกษาของนักเรียน โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ การมอบทุนการศึกษา การแนะแนวนักเรียนเพื่อศึกษาต่อ การเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อจะได้ช่วยเหลือและแก้ไขผู้เรียนได้ตรงจุด
จากการบริหารงานของโรงเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลและมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดภัย ยาเสพติดและอบายมุข ระดับดีเด่น ระดับประเทศ ได้รับการคัดเลือกสถานที่จัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ หกสิบสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต สอง เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ หกสิบห้า ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดอ่างทอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง ได้แก่ กิจกรรมร้องเพลงสากลหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กิจกรรมโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กิจกรรมแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยม ม หนึ่งถึง ม สาม สภานักเรียนเป็นตัวแทนเขตพื้นที่ประกวดสภานักเรียนต้นแบบระดับประเทศ ได้ ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบ ห้า ส และส้วมสุขใจจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต สอง